สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะน้องกับครอบครัวค่ะ เราก็กำลังจะเดินทางไปที่ห้างสรรพสินค้าแวลานะคะ ในเมืองเฮลซิงบอยเนี่ยค่ะ หลังจากที่เรากินข้าวเที่ยงกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ plan กันว่าช่วงบ่ายจะพากัน ออกมาข้างนอกค่ะ ก็เลยบอกว่าเออพอดีแหละ พอดีว่าน้องก็จะเอาแว่นตาค่ะมาปรับขานะคะ เพราะว่ามันหลวมตอนที่ป๊าป๊าซื้อให้ตอนแรกมันคือเรามันไม่ได้ปรับไงคะ มันก็เลยหลวม เพราะว่าเวลาบางทีเราไม่ใส่แล้วเอาใส่ขึ้นข้างบน มันก็เลยยิ่งทำให้ขามันหลวมอะค่ะ แล้วก็จะพาน้องพอใจไปซื้อ ลูกบอลนะคะ เออไม่ใช่อะไรนะ อ๋อ ลูกโป่งค่ะ ลูกโป่ง แล้วก็จะให้หาเลือกดูของขวัญวันเกิดด้วยนะคะ เพราะว่าแม่บอกว่าแม่ไม่เซอร์ไพรส์นะ แม่จะให้แบบว่าให้น้องพอใจไปเลือกดูเองว่าชอบอันไหนนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่แวะหลาแล้วนะคะ วันนี้เซอร์ไพรส์มากๆเลยค่ะ เพราะปกติเวลาที่เรามาเดินห้างนะคะ คนจะไม่เยอะขนาดนี้ค่ะทุกคน วันนี้แบบโหคนเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวยังไงเข้าไปข้างในด้วยกันเลยนะคะ คนเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน ปกติเวลามาคนไม่เยอะขนาดนี้นะคะ วันนี้นะคะ ถึงแม้ว่าแดดจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ไม่ค่อยหนาวนะคะ อากาศดีค่ะ
ตอนนี้นะคะน้องก็อยู่หน้าช็อปขายเครื่องสำอางค่ะ น้องก็จะมาหาซื้อโฟมล้างหน้าค่ะทุกคน น้องก็ใช้โฟมล้างหน้าของเอสเต้นะคะ จริงๆ plan ว่าจะซื้อครีมด้วยก็เลยเปลี่ยนใจสั่งในอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็จะถูกกว่าค่ะ
ตอนนี้นะคะน้องก็กำลังรอแว่นอยู่นะคะ พนักงานกำลังเอาเข้าไปค่ะ เพื่อที่ว่าจะไปปรับขาให้มันแน่นกว่าเดิมนะคะ ให้มันฟิตกว่าเดิม <laughs> เพราะว่าเวลาใส่แล้วนะคะ เวลาเราก้มลงเนี้ยค่ะ มันจะหลุดค่ะ
ค่ะหลังจากทำธุระแม่น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พากันมาต่อซื้อของให้กับน้องพอใจค่ะ เพื่อที่จะจัดเตรียมปาร์ตี้วันเกิดให้น้องพอใจนะคะ ในวันเสาร์นี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาต่อกันที่ร้านกาแฟค่ะทุกคน ซึ่งเป็นร้านประจำนะคะ ที่น้องกับครอบครัวเราชอบมานั่งกันมากๆเลยนะคะ เวลามาช้อปปิ้งกันค่ะ ซึ่งน้องชอบกาแฟคาปูชิโน่ร้านนี้ค่ะ เพราะว่าน้องชอบเขาจัดแต่งแก้วได้สวยมากๆเลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่น้องอัดไว้ตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ เราไปเดินช้อปปิ้งกันที่ห้างแวละค่ะ จริงๆตั้งใจจะถ่ายคลิปไว้เยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเสาร์นี้น้องไม่รู้ว่าเป็นอะไรค่ะ เพราะว่าคนเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน ดูค่ะขนมป๊าป๊าบอกน้องว่าเป็นเค้กแต่จริงๆแล้วมันเป็นคุกกี้ค่ะทุกคนมันแข็งมาก แล้วก็รสชาตินะคะเขาก็ผสมกระวานค่ะ น้องก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ากระวานมันเป็นหน้าตายังไงมันเป็นลักษณะยังไงนะคะ เดี๋ยวน้องคงต้อง search เข้าไปใน Google นะคะ เพื่อ search หานะคะ กลิ่นทะแม่งทะแม่งนะคะสำหรับน้องแต่ว่ารสชาติก็ยังโอเคค่ะ นี่ก็คือเป็นกิจกรรมของครอบครัวน้องอีกอย่างหนึ่งนะคะ ร้านเรื่องดื่มกาแฟเนี่ยค่ะ เป็นอะไรที่แบบว่าพากันออกดื่มกาแฟทุกอาทิตย์นะคะ ทุกอาทิตย์ก็ว่าได้ค่ะ แต่ที่น้องหายไปค่ะทุกคนเมื่อ3วันที่แล้วนะคะ ไม่ได้อัปเดตคลิปค่ะ เพราะว่าน้องไม่สบายค่ะ น้องเป็น ไม่รู้ว่าเป็นภูมิแพ้หรือว่าเป็นไข้หวัดนะคะ เป็นน้ำมูกไหลก่อนนะคะ แล้วก็เจ็บคอนิดๆค่ะ แล้วก็เป็นผื่นตามหลังค่ะทุกคน น้องไม่รู้ว่าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนที่อยู่สวีเดนเหมือนกันกับน้องนะคะ ว่าเป็นเหมือนกันไหม พอตอนช่วงที่จะเข้าหน้าร้อนทีไรอะค่ะ น้องชอบเป็นผื่นตามหลังค่ะทุกคน แต่ตอนนี้นะคะ ผื่นก็ดีขึ้นแล้วค่ะ เพราะว่าน้องกินยาแก้แพ้ แล้วก็ป๊าป๊าก็ไปซื้อครีมที่ร้านขายยาค่ะ ครีมแบบว่า ป้องกันอะไรอะ แก้ลดคันและผื่นให้อะนะคะ ตอนแรกน้องก็คิดว่าคงจะเป็นลมพิษธรรมดา น้องก็กินยาที่เอามาจากเมืองไทยนะคะ มันก็ยังไม่หาย แล้วมันก็ชอบมีไข้ตอนกลางคืนด้วย น้องก็เลยแบบว่าไม่ได้มานั่งอัดคลิปทำคลิปพูดคุยเลยค่ะ วันนี้นะคะ น้องก็ อาการดีขึ้นแล้วนะคะ ก็ถือว่าหายดีขึ้นประมาณ 90% แล้วค่ะ น้องไม่รู้ว่าน้องเป็นอะไรนะคะ หลังจากตั้งแต่ที่หายป่วยจากโควิด-19 นะคะ น้องรู้สึกว่าเหนื่อย แล้วก็ เหนื่อยง่าย เวลาพูดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีเสียงหอบ เหมือนมีเสียงลม ออกมาทางคอแล้วก็ทางจมูกนะคะ บางทีเวลาทำคลิปไปนะคะ ต้องหยุดพูดแล้วก็ต้องมาตัดคลิปใหม่นะคะ ตัดคลิปที่แบบว่าบางทีช่วงจังหวะที่เราหยุดหายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะดูป๊าป๊าเขาก็กำลัง search หาให้น้องดูนะคะคำศัพท์ที่เขาพูดคำว่ากระวานนะคะน้องก็ไม่รู้ว่าศัพท์คำนั้นมันแปลว่าไอ้ กระวาน มันคืออะไรอะนะคะป๊าป๊าเขาก็ใช้ Google ช่วย มันก็ดีนะคะทำให้เราได้ศัพท์ใหม่ๆนะคะ จะได้จำ กลิ่นมันจะทะแม่งทะแม่งแต่รสชาติมันก็อร่อยอยู่นะคะ ร้านกาแฟร้านนี้เป็นร้านที่ น้องชอบมานั่งดื่มมากๆเลยค่ะน้องชอบเขา ชงกาแฟคาปูชิโน่แล้วเขาก็แต่งหน้าแก้วได้สวยมากๆเลยค่ะ นี่ก็เป็นคลิปตั้งแต่วันเสาร์ที่แล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปของวันนี้ค่ะทุกคน หลังจากที่ป๊าป๊าทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะป๊าป๊าก็พาน้องกับน้องพอใจค่ะเดินทางไปรับรถที่ศูนย์วอลโว่นะคะ วันนี้อากาศที่ประเทศสวีเดนค่ะ ตอนเช้าก็อากาศดีนะคะมีแสงแดดในตอนช่วงบ่ายโมงนะคะน้องเดินไปรับน้องพอใจนะคะก็ยังมีแสงแดดแล้วก็พากันเล่นข้างนอกอยู่นะคะพอตอนบ่ายมาค่ะทุกคนฝนตกค่ะ ในระหว่างที่รอรับรถนะคะเซลล์ก็พามานั่งดื่มกาแฟค่ะ หลังจากนั้นนะคะเซลล์ก็มาส่งมอบรถให้กับป๊าป๊าค่ะหลังจากที่เราจองไปนะคะประมาณ6เดือนได้มั้งคะ6เดือนกว่าๆนะคะรถก็มาถึงนะคะ หลังจากนั้นเขาก็โทรมาบอกป๊าป๊าให้ไปรับรถค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะน้องก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับทุกการรับชมทุกการติดตามทุกการกดไลค์ค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวแม่น้องพอใจมาดามสวีเดนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะน้องต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ